ใส่ใจสุขภาพใจ ตอน Cyberbully เรื่องใหญ่ไม่ไหวอย่าฝืน
เที่ยวทะเลต้องไปเกาะช้าง แล้วถ้าอยากมีเธอข้างๆ ต้องไปเกาะไหน
ชักจะมากขึ้นทุกวันแล้วนะ นายทนได้ไงแกปปี้
ฉันไม่สนใจหรอก เดี๋ยวคนก็เลิกดู พวกนั้นก็เลิกแกล้งไปเองอ่ะ
นายพูดอย่างนี้มาตั้งแต่พวกเจ้าจิกกี้ตัดต่อรูปนายแล้วเอาไปแขวนในเพจให้คนด่า จนตอนนี้บังคับนายถ่ายคลิปติงต้องเป็นสิบสิบคลิปแล้วนะ
แกปปี้ Cyberbully มันผิดกฎหมาย พี่ว่าเราไปแจ้งตำรวจดีกว่า
ไม่เอาหรอก ทำอย่างนั้นเจ้าจิกกี้ก็ต้องแกล้งผมหนักกว่าเดิมแน่เลย โอ้ยเจ็บ
ไม่ต้องร้องเลย ที่โดนจิกกี้แกล้ง ไม่เห็นจะเจ็บเลย
<laughs> เอานะเอานะฉันโอเค พวกนายไม่ต้องเป็นห่วงฉันหรอก อ๋อ เย็นแล้วฉันกลับก่อนนะ
เรื่องทั้งหมดก็เป็นอย่างนี้ล่ะค่ะพี่ตั้งหลัก
เท่าที่ฟังการแกล้งกันมีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ทั้งๆที่แกปปี้ทำเฉย ไม่แสดงอารมณ์ ไม่ตอบสนองเวลาโดนแก๊งจิกกี้กลั่นแกล้งแล้ว
ไม่มีอารมณ์ร่วมสุดๆ นิ่งอย่างกับรูปปั้นโมอาย ยังโดนแกล้งไม่หยุดเลย
แล้วที่แกปปี้เขานิ่งๆ เขาโอเคจริงไหม
ผมก็คิดหนัก กลัวแกปปี้ไม่โอเคจริงๆ อย่างที่เขาบอก
ถ้าแกปปี้ทำใจไม่ได้จริงๆ เขาจะรู้สึกอับอาย หวาดกลัว หวาดระแวง โดดเดี่ยว หดหู่ เศร้า สิ้นหวัง ความรู้สึกพวกนี้จะมีผลเสียกับจิตใจแกปปี้ไปตลอดชีวิต แล้วแกปปี้อาจจะมีภาวะซึมเศร้า และอาจมีความคิดไม่อยากมีชีวิตต่อ
ความรู้สึกพวกนั้นมันแย่มากๆค่ะ
เฮ้ยแล้วเราจะทำยังไงกับเรื่องของแกปปี้ดีครับ
หรือแกล้งพวกจิกกี้กลับดีไหม
ไม่ควรทำอย่างนั้นเลยนะครับเจ้าเอ๋ย การแก้แค้นหรือตอบโต้ด้วยวิธีเดียวกัน เราก็ไม่ต่างจากคนที่แกล้งเรา
ก็จริงนะ
หากเหลือบ่ากว่าแรงจริงๆ เราควรขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้างครับ
พวกเราก็รออยู่ว่าแกปปี้จะขอให้เราช่วยอะไรหรือเปล่า แต่เขาก็เงียบเหมือนเดิม
เราอาจจะต้องให้เวลาเขาคิดอีกสักพักครับ ในแง่กฎหมายเมื่อโดน Cyberbully เราจะต้องเก็บหลักฐาน รูปภาพ คลิปวิดีโอ capture ข้อความด่าทอเยาะเย้ยต่างๆ เพื่อรายงานผู้ปกครองคนที่แกล้งเรา และใช้เป็นหลักฐานให้กับตำรวจ
ผมก็เคยบอกให้แกปปี้รายงานความรุนแรงที่เกิดขึ้นกับทุกโซเชียลมีเดียที่แกปปี้โดนเอาไปแขวน
ราฟี่แนะนำถูกแล้วล่ะ เราต้องบล็อก ลบภาพ ลบคลิป ลบข้อความที่จิกกี้มารังแก
แกปปี้บอกว่ารายงานไปบล็อกไป พวกจิกกี้ก็เอาแต่แอคหลุมมาโพสต์อีก เขาก็เลยไม่ทำครับ
เราต้องปกป้องสิทธิ์ของตัวเองครับ รูปคลิปพวกนั้นเราไม่ได้เต็มใจให้ใครโพสต์ เราไม่จำเป็นต้องทำตาม ถ้าเราไม่อยากทำ แล้วเราก็ควรถอยห่างจากคนที่มารังแกเราด้วยครับ
พวกจิกกี้อยู่บ้านใกล้กับแกปปี้ด้วยสิ ยังไงก็เจอ เวลาโดนอะไรแกปปี้ก็ไม่ค่อยบอก เราต้องมาเจอเองในโซเชียลอะครับ
นี่คือบทลงโทษที่เอาชุดที่ฉันให้ไปทิ้ง คิดท้าทายระบบต้องโดนอย่างนี้
โอ้ยโดนทุกวันมันน่าโมโหจริงๆ
ขออนุญาตนะ แกปปี้
พี่ตั้งหลักช่วยผมด้วย ขอบคุณนะทุกคน
เรื่องจิ๊บจิ๊บน่าไม่ช่วยเพื่อนแล้วจะไปช่วยใครล่ะ
แกปปี้พักผ่อนเถอะเดี๋ยวพวกเราจัดการทางนี้เอง
เรื่องบางเรื่องเราอาจจะจัดการด้วยตัวเองไม่ได้ ก็ไม่ต้องกลัวที่จะขอความช่วยเหลือจากคนใกล้ชิด จะเป็นเพื่อนๆ หรือพี่ก็ได้
ผมคิดว่าผมรับมือเรื่องพวกนี้ได้ แต่พอโดนบ่อยๆ ซ้ำๆมันก็ไม่ไหวอ่ะ อีกอย่างผมไม่อยากเอาปัญหาของตัวเองไปให้ทุกคนเครียดด้วยอะครับ
พี่เข้าใจนะ ถ้าเกิดแกปปี้ไม่สบายใจที่จะคุยกับใคร แกปปี้โทรไปสายด่วนสุขภาพจิต 1323 ได้นะ เขามีผู้เชี่ยวชาญที่พร้อมจะรับฟังปัญหาของเราอยู่นะ
ขอบคุณครับพี่ตั้งหลัก
<laughs> หลับซะแล้ว การถูก Cyberbully เป็นเรื่องที่เราพบเห็นได้บ่อยขึ้นในสังคม แต่ไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องยอมรับ หากเกิดขึ้นกับเรา เราต้องปกป้องสิทธิ์ของตัวเองนะครับ อย่าให้ใครมาบังคับให้เราทำในสิ่งที่เราไม่อยากทำ อย่าปล่อยให้คำพูด หรือการกระทำของคนเหล่านั้นมาทำลายคุณค่าในตัวเรา ที่สำคัญคือ อย่าปล่อยให้ตัวเองต้องเผชิญกับความเจ็บปวดนี้เพียงลำพัง ยังมีคนมากมาย พร้อมที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือครับ ขณะที่คนรอบข้างที่พบเจอก็ไม่ควรนิ่งเฉย เพราะการกลั่นแกล้งคือสิ่งที่สังคมยอมรับไม่ได้ เมื่อคนแกล้งเข้าใจว่าการแกล้งคนอื่นเป็นสิ่งที่สังคมไม่ยอมรับ และมีบทลงโทษตามมา เมื่อนั้นการกลั่นแกล้งก็จะหายไป ถ้าอยากปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก็สามารถโทรปรึกษาได้ที่สายด่วนสุขภาพจิตโทร 1323 นะครับ อย่าลืมว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว และจะผ่านเรื่องราวร้ายๆนี้ไปได้อย่างแน่นอนครับ